อ่อนซ้อน จะได้นอนกอดดีแต่ว่า
มันอ้วนนะ
เฮ้ยไอ้หน้าใหญ่
นายใหญ่ลงมาสิเร็ว เนี่ยเวลาปล่อยแล้วก็ไม่อยากจะออกกัน มานี่มาส้มมาแมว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 หาแม่มาแมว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  โอ้ยอ้วนแมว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  โอ้ยดู <laughs> เนี่ย ตอนคลอดอะกล้วยไปขโมยแต้มมาเรื่อยแหละ เนี่ยจริง ตอนนั้นเราไม่รู้จักโซเชียลเนาะเราไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกล้วยไปคาบมาเรื่อยแหละเอามาเลี้ยง
นึกว่าเป็นลูกเจ้าของ
กล้วยรักแมว ใช่กล้วยรักแมวรักทุกตัวเลยแต้มเองนะกล้วยก็เลี้ยงมา เอ้ยไม่ใช่เลี้ยงมาอยู่เป็นเพื่อนกัน พอมันมีพวกเนี้ยแต้มก็ไม่ค่อยเอาไอ้กล้วยตบกล้วย แต้มมา แต้มมานี่มา มาเดินเที่ยวเร็วเนี่ยเร็ว นายใหญ่มา ไอ้อ้วนเลย ไอ้สลิดลายสลิด อ้วนมาก วันนี้เป็นวันปล่อยแมว ให้ออกมาเดินเล่น นายใหญ่มานี่มาแมวแมวแมว ใหญ่ ดูท้องจะแตะพื้นอยู่แล้วนายใหญ่อะ <laughs> ขาสั้นตะป๊อกจากแมวปาดเปรียวเลยเหลือขาสั้นติ๊กเดียวเอง <laughs>